ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ เป็นอุทาหรณ์คนที่จะกู้หนี้ยืมสินและไปกู้หนี้นอกระบบดอกเบี้ยแพงอาจจะเจ็บตัวจากแก๊งเจ๊ปากแดงครับ ถ้ายังจำกันได้เนี่ยมีสมาชิกอบตท่านหนึ่งนะสภาพเนี่ยคือเละเลยนะครับเพราะโดนรุมกระทืบฮะแต่ที่เห็นวันนี้เนี่ยมีทั้งนายสุวพันธ์มีนางสาวมาลีหรือเจ๊ปากแดงที่เป็นสามีภรรยากันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็รวมถึงอีกคนคือนายอารยะเป็นลูกน้องเนี่ยสามคนไปพบตำรวจสภ.บ้านแพงที่นครพนมครับ หลังจากที่นายสกุลศรีรักษาที่ผมบอกไปอ่ะ เป็นหนึ่งในสมาชิกอบตอยู่ที่อำเภอบ้านแพงนครพนม ไปแจ้งความนะครับดูสภาพครับ สภาพของพี่สกุลฮะโอ้โหเนี่ยหน้าตาบวมปูดแบบนี้ พูดง่ายๆคือโดนรุมกระทืบอ่ะ
ค่ะ
โดนกลุ่มลูกน้องเนี่ยนะครับทำร้ายร่างกายตั้งแต่คืนแปดธันวาคมที่ผ่านมา ทีนี้คนคนอยากรู้ว่าการที่นางสาวมาลีมาชี้แจงกับตำรวจเนี่ย มาให้ตำรวจสอบปากคำเนี่ยเขาจะว่าอย่างไร คือเจ้าตัวบอกว่ามีอาชีพค้าขายนะครับหนังคนละม้วนเลยนะครับ มีอาชีพค้าขายครับ ไม่ได้ทำธุรกิจปล่อยกู้ตามที่ผู้เสียหายมาแจ้งความ ต่อจากนี้จะทำอย่างไรฟังจากปากคุณมาลีเองครับ
แล้วแล้วแล้ว
เจ๊เจ๊แต่ว่าตอนนี้ยืนยันไหมว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้ปล่อยเงินกู้ไม่ได้เป็นเจ้า
เราได้ปล่อยกู้จริงไหม
ยืนยันค่ะยืนยันค่ะ
แม่เงินกู้
เรายืนยันเราทำอาชีพอะไรครับปกติครับ
ค่ะ ขายของค่ะ
เนี่ยนี่คือหนังคนละม้วนเลยนะคนละโลกคนละ
อ่าแล้วมี
ค่ะ
จักรวาลเลยนะครับ
เออ
ปรากฏว่าทางด้านผู้กำกับสภ.บ้านแพงบอกว่า
ข่าวล่าสุดก็คือเมื่อวาน
ผู้ต้องหาเนี่ยก็หมายถึงคุณมาลีนะครับปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาครับแต่ทีนี้
นะครับวันที่สิบตำรวจได้จับตัว ผู้ต้องหา ผู้ต้องหาสองคนก็คือนาย
เธอเนี่ยอ้างว่า ให้มีการให้ยืมเงินจริง
สุวพัฒน์ กับ
ในวงพนันนะ
นางสาวมาลี
จำนวนเงิน สองหมื่น บาทแต่ไม่ได้ทำธุรกิจปล่อยกู้ ส่วนเหตุการณ์ที่ผู้บาดเจ็บถูกทำร้ายเนี่ย มันมาจากการทะเลาะวิวาทกับนายอารยะซึ่งเป็นลูกน้อง แล้วโดนทำร้ายร่างกายในวงไฮโลในงานศพ แต่เรื่องนี้ตำรวจจะเชื่อหรือเปล่าฟังตำรวจครับ
สุวพักเนี่ยนะครับ รับว่าได้มีการให้เงิน กับนายผู้เสียหายผู้จำนวนสองหมื่นตามที่มีการกล่าวหาจริง
เออจริงอ่ะ
นะครับแต่ว่า เขาอ้างว่าเขาไม่ได้เป็นการปล่อยกู้นอกระบบหรือเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราอะไรต่างๆนางสาวมาลีซึ่งเป็นภรรยาเขาเนี่ยนะครับ ภรรยาเขาเนี่ยนะครับเขาเขาให้การ ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะครับถ้าสอบผู้ต้องหาตอนนี้ผู้ต้องหาให้การเพียงคนเดียวว่าเป็นคนทำร้าย
ทำคนเดียว แล้ว
นี่เห็นไหมหนึ่งในสามคือลูกน้องให้การว่าเป็นคนทำร้าย
ค่ะ อา
โดนทั้งหมดเนี่ยสี่ข้อหาก่อนนะครับมีทั้งร่วมกันให้ผู้อื่นกู้ยืมเงินครับโดยคิดอัตราดอกเบี้ยเกินกว่ากฎหมายกำหนดเธอเนี่ยคิดวันละ วันละร้อยละยี่สิบนะ
มันเกินกว่าหลายเท่าเลยนะ
กฎหมายกำหนดร้อยละสิบห้าต่อปีอ่ะโอ้โห
อันนี้ต่อวัน เอ๊ย ต่อ ต่อเดือนใช่ไหมอืม
เออ อันนี้ต่อวันนะที่คิดต่อวันนะฮะต่อวันนะฮะแต่กฎหมายกำหนดต่อปีนะร้อยสิบห้าเนี่ย
อ๋อ ต่อวัน น่ากลัวมาก ค่ะ
ร่วมกันทวงหนี้โดยการข่มขู่ใช้ความรุนแรงทำให้เกิดความเสียหายร่างกายชื่อเสียงทรัพย์สินนะฮะ แล้วก็ร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วยังพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือว่าทางสาธารณะด้วย ล่าสุดเมื่อสักช่วงบ่ายๆที่ผ่านมาครับ ตำรวจคุมตัวสามผู้ต้องหา ไปขอศาลฝากขังผลัดแรก ปรากฏว่าศาลท่านอนุญาตปล่อยตัวชั่วคราวนะครับทั้งสามคนครับ วงเงินประกันคนละ ห้าหมื่น บาท ขณะที่นายสกุลที่ตกเป็นผู้เสียหายที่ถูกรุมกระทืบเนี่ยนะ
ค้ำกันกับยายสมคิด
ยอมรับครับว่าเป็นหนี้จริง
อยู่ในกลุ่มค้ำกันค้ำกันสองคนค้ำกันจากนั้นก็จ่ายมา
เพราะจำเป็นไง ยืนยันว่าไม่ได้คิดจะเบี้ยว
ตลอดไม่เคยขาดนะครับ
แต่พอมีปัญหาเรื่องเงินก็ขอผ่อนผันนะครับแต่ว่า
จนถึงประมาณเดือน อ่าขวบ
กลุ่มของเจ้าหนี้เนี่ยกลับไม่ยอม
ควบไป
ทั้งที่ส่งดอกจนเกินเงินต้นไปทั้งหมดแล้วก็อย่างที่บอกอะวันหนึ่งโอ้โหร้อยละยี่สิบแบบนี้น่าจะไม่ไหวแล้วครับ
ขาดสองวันเขาก็ แปดร้อย ก็จะคุยกับเฮียเท่านั้น
ค่ะ
ยืนยันว่าเดินหน้าเอาผิดถึงที่สุดแต่ต้องแนะนำจริงๆอะคือเงินกู้นอกระบบแบบนี้ให้ตายเนี่ยปลายทางมักจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้อยู่ตลอดเวลาดังนั้นคุณผู้ชมไปที่สถาบันแบงก์ของรัฐตอนนี้ก็มีหลายโครงการนะแต่แบงก์ของรัฐช่วยอนุมัติง่ายๆหน่อยเถอะ
อืม ค่ะ เอกสงเอกสาร เอ่อ หลักฐานทางการเงินใดๆอะนะคะ
ใช่ครับ ทำให้มันเร็วและง่ายกว่านี้นิดนึง
เออ เพื่อที่จะได้ตัดวงจรเหล่านี้
ใช่ครับ
นะคะ
สวัสดีครับ ผมจั๊ด ธีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ